ขี้โกขี้โกหางก้อมขี้กระป๋อมขี้กระป๋อมหางแก็บเอามาก่อนกินแซ่บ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 อ่ะคุณเอาเลยคุณฐานะ ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือคำตอบแล้วเด็กพวกนั้นน่ะ มันจะพูดภาษาอังกฤษได้ยังไงครับภายใน3 วัน
โอ้ย
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
มีอย่างอีก
คุณฐานะมีเรื่องสปอน้ำ เรื่องเพิ่นออกกฎไหม
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะสาวมือออกกที่พวกเข้าเป็นนักโทษเด้จะให้บังคับเห็นนั่นเห็นนี่อยู่ใดอะ
แมน
แมนแมนเฮ็ดจังสี่มันเกินไป
อ้าวแล้วจะเอาไหนล่ะ
พวกเข้าว่ายอมดอกพวกเขาสิประท้วง
ประท้วง
ประท้วง
ประท้วงประท้วงประท้วงเลย
หยุด ผมจะออกกฎใหม่ใครมีปัญหาอะไรไหม
พวกเรานี่แหละพวกเราจะประท้วงใช่ไหม ใช่
ถ้าใครไม่ทำตามผมจะไล่ออก
ถึงไล่ออกพวกเราก็ไม่กลัวใช่ไหมพวกเรา
ฟังกฎของผมนะ กฎข้อแรกทุกคนจะต้องจำรหัสภาษาอังกฤษให้ได้
โอ้อีกแล้ว
แต่ไม่มีกำหนดเวลาให้ทุกคนเรียนไปเรื่อยๆ เรื่องเวลา มาสายได้ไม่เกิน3 ครั้ง ผมไม่หักเงินเดือน แต่ถ้าใครมาเกิน อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ ส่วนความขยันใครทำงานเกินเวลาผมมีโอทีให้โอเค
ว่าดี
คุณฐานะคะตั้งแต่เราทำงานมาเรายังไม่เคยได้โอทีเลยค่ะขอบคุณคุณฐานะนะคะ มักอีหลี
มุมนี้หน้าตาน่ากลัวนะเราอะ
ต้องใช้คำว่าสยองครับ ตั้งแต่ไปดูหนังเรื่องกระชากลงหลุมมาผมคิดถึงแต่หน้ามันนี่แหละนี่จะมาจับขาด้วยเดี๋ยวขั้นเนื้อ เอาละกลับบ้านครับซองเก็บอุปกรณ์เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย
ทุกคนกลับได้ยกเว้นครับพุ่น ผมมีเรื่องจะคุยด้วยเชิญที่ห้อง
โดนแล้วครับพุ่น
ถึกแล้ว
ถึกแล้วบัดนี้บอกแล้วอยู่ซื่อ
แจ็คพอตแล้ว
คุณคิดว่า ผมเป็นคนยังไง
จะเอาความจริงหรือว่าโกหก
โกหก
คุณก็เป็นคนดีโอบอ้อมอารี มีน้ำใจกับพนักงานทุกคนเลยค่ะ
แล้วความจริงอะ
คุณมันบ้าอำนาจชอบแกล้งคนที่มีทางสู้โรคจิตซาดิสเบี่ยงเบนไม้ป่าเดียวกัน
ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็ตามนะ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมันก็ดีแก่พวกคุณเอง ถ้าคุณยังคิดปลุกระดมพนักงานแล้วก็ <laughs> ผมจะทำตามวิธีของผม
คุณจะทำอะไร
ผมมันซาดิส โรคจิต เบี่ยงเบน ไม้ป่าเดียวกัน
อย่าคิดว่าฉันจะกลัวนะ
บักเอใหญ่แล้วก็บักเอน้อยบักหำใหญ่แล้วก็บักหำน้อยต่อมาก็เป็นบีบีใหญ่แล้วก็มีบีน้อยซีใหญ่แล้วก็มีซีน้อย ดีใหญ่แล้วก็มีดีน้อยบักเอใหญ่แล้วก็บักเอน้อย
พี่ฮวก
บัก
ของอยู่หันล่ะไปนอนเลยเราไป
โอ้ยคืนนี้พี่หัวกาวาสิบนอนเลยจะต้องท่องให้ได้ A ฮอด Z เนี่ย ต้องท่องให้ได้
พี่ฮวกเฝ้าไปใส่คุณผาดาเขาก็บอกแล้วว่าต้องเฝ้า
คนอย่างพี่หวกอะ ต้องบอกภาษาอังกฤษให้ได้เพราะว่าความฝันพี่หวกน่ะใกล้เข้ามาแล้วแสงสว่างลิบลีลิบลีใกล้ๆเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย
นั่นน่ะเขาปุ่นหูนะว่าพี่พวกอยากได้ผัวฝรั่งไหมบ้าง
รู้ดีแท้ แน่นแล้ว สรีระของพี่หวกนะเตี้ยขำดำน้อยหน้าผากใหญ่ฝรั่งมา C A C A
ภาษาอังกฤษนี่หูไว้มันก็ ดีขึ้นกันนะ
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว อยากได้ผัวฝรั่งเขาเป็นบอ
แม่เลย ต้องเป็นนิโกดำๆนะโอ้ยขอบคุณมากหลาย
โอ้ย ตับแตกให้ไหน
สิบบาทติขอบคุณก็เว้าเล่นไปหันละสเปคเขาปุ่นนะ
ว่าต้องบอกว่าต้องบอกหูแล้ว
ขอบคุณมาก
อย่าบอกเด้อว่า เห็นดีเห็นงามกว่าคุณทานั่นน่ะ ว่ามันมาแอบมักเขาบ่เนาะ
บ่มักดอกเก๊กก็เก๊กรอกับบ่รอบ่แม่นสเปคเขาปุ่นเลย
เหมาะกันกับลุงบุญทินน่ะสเปกกับปุ่นน่ะ เอาโลดเอาผู้เดียวโลดพุ่น นี่โกดีที่สุดแล้ว <laughs> บักเอไงแล้วก็บักเอหน่อยบักคำไงแล้วก็บักคำหน่อยแมวแมว CAT แมวถ้า
CIT แมว
อยากสนิทกับพนักงานใช่ไหมคะ
อยู่กันสองคนแล้วล่ะครับผมเรียนเชิญเลยครับ
ไอ้ลามกนอกไปนอกใหม่เหรอ
ไม่ให้ผมเป็นน้องหรอฮะ แซ่บหลาย
คุณพานะ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าเป็นผมอะ
คอยฮักเจ้าลองพูดสิครับ
คอยฮักเจ้า
นะครับนันยางเบอร์38ครับผม
ด้านนี้ถ้าจะคันวะ
เอา
คุณนี่มันใจร้ายจริงเลยคุณลวนลามผมวะเนี่ย เอาออกจากแล้วกัน